สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Rich Channel คลิปนี้เล็กจะมาชวนทำปุ๋ยใช้เองได้ง่ายๆนะคะ หลายท่านเนี่ยอยากทำเกษตรอินทรีย์ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำปุ๋ยอะไร ซึ่งปุ๋ยตัวนี้ที่เล็กจะเชิญชวนในการทำนะคะ เป็นปุ๋ยขั้นพื้นฐานที่ทุกบ้านมีและหาได้ง่าย ๆนะคะ วันนี้เล็กจะมาบอกวิธีการทำได้แบบง่าย ๆเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นถังนะคะ จะมีเลือกถังมาที่มีฝาปิดนะท่านผู้ชม เพราะว่ากลิ่นของปุ๋ยของเรานะคะ หรือเศษอาหารนั่นเองอาจจะมีกลิ่นส่งออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีฝาปิดนะคะ นี่ก็คือเป็นเศษอาหารต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษผักผลไม้นะคะ หรือจะเป็นก้างปลาเปลือกไข่หรือพวกเศษอาหารต่างๆนะคะ พวกไข่ปลาเนื้อกุ้ง เปลือกกุ้งอะไรแบบนี้นะคะ ยิ่งดีนะ สำหรับที่บ้านเล็กนะคะ ก็จะมีถังอยู่ สามถึงสี่ ถังนะคะ เราก็แยกเศษอาหารออกมา แล้วก็เอาพลาสติกเอาเฉพาะกระดาษพวกขยะแห้งนะคะ เอาไปทิ้งลงในถังขยะหน้าบ้านส่วนเศษอาหารนะคะ เราจะแยกออก และก่อนหน้านี้ เล็กเคยแนะนำแล้วนะคะว่าปุ๋ยตัวนี้เอาไปบำรุงต้นไม้พวกมะม่วงกล้วยอะไรโตไวมากนะคะ และวันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำหมักน้ำหมักชีวภาพเอาไว้ใช้นะคะ นี่คือแยกเสร็จแล้วเนาะ พอได้อย่างนี้แล้ว ทีนี้เราจะเอาไปเทในถังใหญ่นะคะ เดี๋ยวเล็กจะพาไปดูปุ๋ยถังใหญ่ที่ทำไว้และเริ่มที่จะย่อยสลายและนำไปใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะคะ ระยะเวลาน่าจะหกเดือนขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้นะเล็กก็จำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาไม้มาคนให้ดูนะ อ่า เดี๋ยวเล็กจะคนให้ดูนะคะนี่ ก็ยังย่อยไม่หมดนะคะ ยังย่อยไม่หมดเลยทีเดียวนะ ก็จะมีเศษผักเศษผักบุ้งนะคะท่านผู้ชมต่างๆเนาะ ด้านบนนะคะที่เป็นน้ำเราสามารถตักหรือกรองไปใช้ได้เลย อัตราในการใช้นะคะสำหรับพวกผักกินใบนะท่านผู้ชมฟังดีๆนะคะหนึ่งแก้วน้ำนะคะหนึ่งแก้วน้ำต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะรดราดลงไปเลยนะคะรดราดลงไปเลย หรือจะเป็นพวก ข้าวนาข้าวนะคะท่านผู้ชมเทลงไปเลยนะ เทลงไปเลยหรือบางคนก็เอาไปพ่นนะคะ คือตรงนี้นะนาข้าวเนี่ยอาจารย์ภาคเกษตรนะคะ ที่เล็กเคยไปเรียนอาจารย์บอกว่าเอาไปปรับปรุงดินที่เป็นดินทรายนะคะนะในปีนั้นก็เลยให้เด็กนักเรียนไปช่วยนะคะลดราดปุ๋ยชีวภาพนี่แหละใส่นะคะ ปรับปรุงดินข้าวในปีนั้นนะคะ ได้ผลผลิตเยอะมากจากที่ว่าไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมดีมากนะ ปุ๋ยตัวนี้นะคะ ส่วนใครที่ปลูกต้นไม้ใหญ่ เช่น พวกมะพร้าวมะกรูดมะนาวมะม่วงนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ลดลงไปหนึ่งแก้วน้ำและรดน้ำตามได้เลยนะคะ นี่คือสูตรในการบำรุงเนาะอ่าเดี๋ยวเล็กพามาดูอีกถังหนึ่ง นี่ค่ะถังนี้มีหลายท่านนะคะบอกว่ากลิ่นมันเหม็นมาก อันนี้คือเล็กนะคะ ใช้กระด้งนะ แล้วมันก็ผุพังแล้วด้วยแต่ไม่มีกลิ่นแล้วนะคะ นานไปกลิ่นของน้ำหมักชีวภาพจะจางลงนะคะ แทบไม่มีกลิ่นเลยนะ ถ้าใครมีกลิ่นนะคะ ก็ให้ทำแบบนี้ อันนี้ทำหลังจากถังนั้นนะคะท่านผู้ชมให้ใส่น้ำตาลลงไปนะ วันนี้เล็กจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ซึ่งมันหมดอายุแล้วใส่ได้เหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่ใส่สารฟอกขาวน้ำตาลมะพร้าวก็เป็น น้ำตาลกลูโคสฟรุกโตสนะคะ จากธรรมชาติซึ่งความหวานเนี่ยมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ เราใส่ลงไปแล้วก็ แล้วก็ช่วยลดกลิ่นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเล็กขออนุญาตเทแป๊บหนึ่งนะ อ่าแล้วก็เทลงไปเลยนะคะ นี่ อาหารของจุลินทรีย์และน้ำตาลนี่นะคะ ถ้าใครมีกลิ่นเหม็นรุนแรงนะคะ ในช่วงแรกๆก็ให้ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเล็กค่อยจะเอาไม้มาคนเนาะ เศษอาหารที่เรามีโดยเฉพาะเปลือกกล้วยนะคะ แล้วก็เปลือกกุ้ง แล้วก็พวกเปลือกไข่ เนื้อปลาก้างปลานะคะท่านผู้ชม หรือจะเป็นแบบเศษพวกปลาร้าต่างๆ เอามาใส่ได้เลยนะ อาจจะในตอนแรกนะคะ กลิ่นจะแรงนานไปไม่แรง แล้วก็ปุ๋ยตัวนี้เห็นผลชัดเจนมากนะคะ อ่าทีนี้เรามาพูดถึงการทำจากที่เล็กทำมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเห็นผลดีมากก็คือเล็กจะเอาเศษอาหารที่เราแยกไว้เมื่อกี้นะคะ หรือใครจะเอามาเทลงเลยก็ได้นะ คือเอาเศษอาหารมาใส่ก่อนในลำดับแรกนะคะ อาจจะใส่ลงไปได้แบบประมาณใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มเศษอาหารเรื่อยๆ แต่ว่าน้ำที่เราใช้นะคะก็คือให้ท่วมเศษอาหารในครั้งแรกที่เล็กทำนะคะ เล็กจะใส่น้ำตาลอ้อยนะคะ หนึ่งกิโลกรัมลงไปเลยนะคะ น้ำตาลอ้อย หนึ่งกิโลกรัมลงไปเลยนะคะ เนี่ยคือสูตรที่เล็กทำแล้วก็เล็กเติมเศษอาหารลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปอีกหนึ่งกิโลแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ อันนี้ยังไม่นานนะคะท่านผู้ชมมันยังไม่ย่อยนะ เดี๋ยวมันจะย่อยแล้วก็ย่อยทั้งหมดเลยนะคะ ถังนั้นที่เล็กทำนะย่อยทั้งหมดเลยนะคะ มันจะย่อยหมดเลยแล้วเราก็สามารถตักไปใช้ได้เลยนะคะ นี่คือสูตรของการทำปุ๋ยใช้เองได้ง่ายๆนะคะ นี่แหละค่ะสำหรับสูตรการทำปุ๋ยได้ง่ายๆนะคะ ที่บ้านเล็กจะทำไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ถังนะคะ แล้วก็จะทำไว้เรื่อยๆเนาะเพราะว่าต้นไม้เราเยอะนะคะ สูตรนี้เป็นปุ๋ยแบบขั้นพื้นฐานที่หาได้ง่ายๆนะ เล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ มาทำปุ๋ยใช้เองกันนะคะ ง่ายๆจากเศษอาหารที่ทุกบ้านมีนะ ประหยัดด้วยช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ ดีจริงๆ อย่าลืมทำให้ใช้นะที่แน่ๆใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะคะ ใช้ดีจริงๆ ไม่ว่าจะใส่พืชผักผลไม้ต่างๆนะคะ ขอเพียงแต่ว่าเราลดอัตราตามขนาดของต้นไม้เราใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ต้นไม้เราจะสวยและงามมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมไปทำไว้ใช้นะคะ ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ ทำใช้เองได้ง่ายๆ ขอบคุณนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ